สวัสดีครับ ผมนายพงศกรแม่นิน วันนี้จะมานำเสนอนักเศรษฐศาสตร์ครับ ข้อแรกที่เราจะนำเสนอก็คือ จอห์น เมคาแนน เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษที่เกิดในเคมบริดจ์ประเทศอังกฤษ สหราชอาณาจักร ผู้นำเสนอแนวคิดแบบเคน แนวความคิดทางเศรษฐศาสตร์แบบเคนนั้นมีอิทธิพลต่อเศรษฐศาสตร์ สมัยใหม่มากครับ รวมไปถึงนโยบายเศรษฐกิจที่รัฐบาลนำมาใช้ในบริหารเศรษฐกิจในประเทศ ก็เป็นการนำทฤษฎีแบบเคนมาประยุกต์ใช้ครับ คนต่อไปคืออดัมสมิธ นักเศรษฐศาสตร์ที่มี เสรีนิยมที่ประณามสังคมด้วย ที่ประณามสังคมอาชีพในยุโรป เมื่อคริสตศตวรรษที่ 18 สมิธ มีความเชื่อในสิทธิของบุคคลที่สามารถใช้อิทธิพลของตนเองสร้างความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจพอเพียงนะเศรษฐกิจได้ครับ 3. เซเลส มาร์แชล นักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษที่มีบทบาทสำคัญต่อเศรษฐศาสตร์ แบบนีโอคลาสสิก มาร์แชลเป็นผู้ประพันธ์หนังสือเศรษฐศาสตร์ อันนี้เอาใหม่อันนี้เอาใหม่อันนี้เอาใหม่ อันนี้แล้วเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีบทบาทสำคัญในแนวคิดเศรษฐศาสตร์แบบนีโอคลาสสิก มาร์แชลเป็นผู้ประพันธ์หนังสือหลักเศรษฐศาสตร์ซึ่งตีพิมพ์ในคริสตศักราช 1890 ได้นำเสนอรวบรวมแนวคิดพื้นฐานเศรษฐศาสตร์ จุลภาคที่สำคัญอย่างจำเป็นของอุปกรณ์ และอุปทาน ความยืดหยุ่นของอุปสงค์ ส่วนเกินของผู้บริโภค คนต่อไปคือศาสตราจารย์พันตรีดร.ป่วยอิมภากร ป่วย อิมภากร เป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย เป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารแห่งชาติ ที่มีอายุน้อยที่สุดด้วยวัย 43 ปี 3 เดือนและได้ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุด 2 เดือน 4 วัน เป็นสมาชิกขบวนการเสรีภาพไทย มิลตัน ฟรีแมน เจ้าของประโยค ที่โด่งดัง โลกนี้ไม่มีอะไรที่มักได้มาฟรีๆ เป็นนักเศรษฐศาสตร์จำเป็น ที่เป็นนัก เดี๋ยวผมตัดเลยโอเค เป็นนักเศรษฐศาสตร์ประจำสำนักเศรษฐศาสตร์เสรีนิยมของมหาวิทยาลัยชิคาโกสหรัฐอเมริกา ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ ในปีคริสตศักราช 1976 เขาได้สร้างความก้าวหน้าเป็นอย่างมากใน โอ้เอาใหม่บ่ลืมดู
อืม
ซาไฮวิสมาร์คเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีประวัติ ยาวนานนัก โอเคเดี๋ยวกูตัดเองเป็นนักปรัชญา นักเศรษฐศาสตร์ นักประวัติศาสตร์ นักทฤษฎี นักสังคม หนังสือพิมพ์และหนังสือ ปรัชญาชาวเยอรมัน มาร์กเกิดในครอบครัว ชนชั้นกลางในเทียส เขาศึกษากฎหมายและปรับแบบ เฮเกลเนื่องจากงานพิมพ์ของเขา ทำให้เขาไร้สัญชาติและอาศัยที่ลี้ภัยในกรุงลอนดอน จอร์จ สจวต มิล ชายผู้มีความเห็นว่ากฎของการผลิตเป็นสิ่งที่มนุษย์ได้สามารถควบคุมได้ แต่กฎของการกระจายผลผลิตเป็นสิ่งที่มนุษย์เปลี่ยนแปลงได้ การต้องอาศัยปัจจัยการที่ สำคัญคือแรงงานและต้นทุน การผลิตในระยะยาว อดัม คูเกอร์ เป็นนักเศรษฐศาสตร์คนแรกของโลกที่นำข้อมูลจากโลกจริงมาใช้ ในการพิสูจน์ทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ต่างๆ นานาว่ามันเป็นสิ่งที่ เราคิดกันว่า จริงหรือไม่ น่าเสียดายที่เขาจบชีวิตตัวเองลงในวัย 58 ปี ซึ่งเขาทิ้งเอาไว้คือ แรงบันดาลใจของนักเศรษฐศาสตร์ทุกคน ศาสตราจารย์พิเศษ อัมมารสยามลาวาวัน
สยามวลา
นักเศรษฐศาสตร์ อดีตประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย อดีตสมาชิกสภา บัญญัติแห่งชาติ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่อง ข้าวเศรษฐศาสตร์ เกษตรกรรม และการพัฒนา บรรพบุรุษของศาสตราจารย์ พิเศษ อัมมายาวาลาคือศาสตราจารย์พิเศษ ปานยามวาลา เป็นชาวอินเดียที่ย้ายถิ่นฐานเข้ามาในประเทศไทย ริชาร์ด เรเทอร์ วันนี้คงจะมีนักเศรษฐศาสตร์เพียงไม่กี่คนที่คิดว่าริชาร์ด เรเทอร์ไม่เหมาะสมที่จะได้รับรางวัลโนเบลในสาขาเศรษฐศาสตร์ เขา ทำมานานกว่า 40 ปี แต่เราย้อนกลับไปประมาณปี 1975 70 แล้วก็โอกาสที่งานของริชาร์ดจะได้รับ จากหนังสือ
ครบ10 คนเลยเนี่ย ครบยัง
แบบนี้ โอกาสที่นักเศรษฐโอกาสของริชาร์ดจะได้รับการยอมรับจากนักเศรษฐศาสตร์อื่นๆนั้นแทบจะไม่มีเลย เพราะว่าเมื่อประมาณ 40 ปีที่แล้วเกือบทุกทฤษฎีของเศรษฐศาสตร์ถูกสร้างขึ้นมาจากข้อสันนิษฐานว่ามนุษย์เราต่างก็มีเหตุผลในการตัดสินใจด้วยตัวเองทุกคน แต่สำหรับริชาร์ดเขากลับคิดว่าความเชื่อที่ไม่เหมือนกับนักเศรษฐศาสตร์ทั่วไป ว่าพฤติกรรมของคนเราส่วนใหญ่ นั้นไม่สามารถนำหลักเหตุผลมาใช้กับการอธิบายได้ครับ
นาย Tapanon เพื่อนชมนะฮะก็จะมาพูดต่อนะฮะจากเพื่อนของเมื่อกี้ครับผมนะ พอลแอนโทนีซามูเอลสันนะฮะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอเมริกันคนแรกที่รับรางวัลโนเบลสาขาวิทยาศาสตร์เศรษฐกิจสวีเดนราชบัณฑิตสถานระบุ เมื่อตัดสินรางวัล 2513 ว่าเขาทำได้มากกว่านักเศรษฐศาสตร์ร่วมสมัยคนอื่นๆเพื่อยกระดับวิเคราะห์ ทางวิทยาศาสตร์ในทฤษฎีเศรษฐศาสตร์ เดวิด ริคาโดได้รับการศึกษาในระบบน้อยมาก ผลงานที่ทำให้กลายเป็นนักเศรษฐศาสตร์ที่มีชื่อเสียงคือหลักเศรษฐศาสตร์การเมืองและภาษีอากร ทฤษฎีมูลค่าของเดวิด ริคาโดอธิบายว่าประโยชน์ใช้สอยเป็นเงื่อนไขที่ทำให้สิ่งของมีมูลค่า แต่มูลค่าของสิ่งของเป็นกำหนด โดยจำนวนแรงงานที่ใช้ในการผลิตสิ่งของนั้น ตามทฤษฎีค่าเช่าของเดวิด ริคาโด ค่าเช่าผลตอบแทนต่อการใช้ที่ดิน เกิดขึ้นเนื่องจากที่ดินมีคุณภาพต่างกัน และค่าเช่าถูกกำหนดโดยราคาของผลิตผลบนที่ดิน คาร์เมอร์ ดารอน เอสมอโก เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอาร์เมเนียอเมริกันเชื้อสายตุรกี ซึ่งสอนที่สถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ตั้งแต่ปี 1993 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ด้านเศรษฐศาสตร์อเมริสเบธและเจมส์คิวเรียนที่ MIT เขาได้รับตำแหน่งเศรษฐศาสตร์ประจำปีในปี 2019 คาร์ล เมนเจอร์ เป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวออสเตรเลีย และเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนเศรษฐศาสตร์แห่งออสเตรเลียเมนเจอร์ สนับสนุนการพัฒนาทฤษฎีมาร์จินอลิซึมซึ่งปฏิเสธทฤษฎีมูลของการผลิตเช่นถูกพัฒนาโดยนักเศรษฐศาสตร์แบบดั้งเดิม โรเบิร์ต โอเว่น เป็นชาวเวลส์เกิดเมื่อ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2314 และถึงแก่กรรมเมื่อ 17 พฤศจิกายน 2401 รวมอายุ 87 ปี เป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักปฏิรูปทางสังคมชาวอังกฤษ เป็นบิดาแห่งการสหกรณ์โลก โอเว่นเสนอให้มีการจัดตั้งชมรมสหกรณ์ขึ้น โดย ให้ทางของชมรมเป็นของส่วนรวม เพื่อไม่ให้มีสภาพของนายทุนในสหกรณ์ แต่จัดตั้งไม่สำเร็จ โอเว่นจึงทดลองตั้งชมรมสหกรณ์ชื่อนิวฮาร์โมนีขึ้นที่เมืองนิวฮาร์โมนี ประเทศสหรัฐอเมริกาในปี พ.ศ. 2368 และล้มเลิกไปในเวลาต่อมา เพราะไม่มีสมาชิกและมีกิจกรรมที่คุ้มกับค่าใช้จ่าย นอกจากนี้ในขณะนั้นยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องศาสนา วิลเฟรโด เฟเดริโก ดามาโซ ปาเรโต เป็นวิศวกรชาวอิตาลี นักสังคมวิทยา นักเศรษฐศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ทางการเมือง และนักปรัชญา เขาได้มีส่วนร่วมสำคัญในด้านเศรษฐศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการศึกษากระจายรายได้และในการวิเคราะห์ทางเลือกของแต่ละบุคคล เขายังรับผิดชอบในการทำให้การใช้คำว่าชนชั้นสูงเป็นที่นิยมในการวิเคราะห์ทางสังคม ศาสตราจารย์พิชาญสมคิด จาตุศรีพิทักษ์ อดีตรองนายกรัฐมนตรี อดีตประธานกรรมการสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและชุมชนแห่งชาติ อดีตรองประธานกรรมการคนที่หนึ่งในคณะกรรมการรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐศาสตร์ อดีตรองประธานคณะกรรมการนโยบายรัฐวิสาหกิจ อดีตเคยดำรงตำแหน่งรักษาแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมการศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ในพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา รักษาการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อดีตรองนายกรัฐมนตรีดูแลด้านเศรษฐกิจและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในรัฐบาลของ
แป๊บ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 
อะไรวะ เนาะ
ข้อมูลมันเต็ม
โอ้โหไวเหลือเกิน
เมมเต็ม
ไอ้เหี้ยเมมเต็มซะ รองภพสุสั่งการเริ่มทำงานที่สำนักงานคณะกรรมการ <laughs> พัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะผู้นำวงการวิจัยต่อมา การวิจัย ต่อมาในปีพ.ศ. 2520 ถึง 2522 ได้ทำงานเป็นอาจารย์สอนวิชาเศรษฐศาสตร์ ที่มหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา และต่อมาในปี 2528 ได้กลับมาทำงานที่สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศ TDRI ศาสตราจารย์ดร.สุชาติ ธาดาธำรงเวช อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ อดีตในเพื่อไทย จบ
ต่อเลยต่อเลยต่อเลย
วิรไทสันติภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนที่ 20 รองประธานคณะประธานกรรมการในคณะกรรมการกำกับกองทุนเพื่อรักษาสภาการระดมทุนในตลาดตราสารหนี้ได้รับคัดเลือกจากนิตยสาร The Asian Banker ของนักการเงินการธนาคารรุ่นใหม่ของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกในวันที่ 13 ธันวาคม 2563 ได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการในคณะกรรมการขับเคลื่อนมาตรการบริหารเศรษฐกิจ
จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับผม
ครับ